ละครคุณธรรม
ดูข่าวนี้ดิ แล้วเนี่ยใช่ไหม
ใคร
มึงอ่ะ
โป้ง
เอาแต่กิน
ยิ้มหน่อยไม่ดี
อีดอกอ้วนจะเป็นหมูอยู่แล้วแดกไปกี่ซองแล้วเนี่ยไหนจะอันนี้อีกโอ๊ย แล้วไปไหนมาไหนก็มาบ่นว่าคนเขาไม่ไปรับไปส่งใครจะไปอยากรับไปส่งอีดอก นั่งรถเขาก็หนักใครจะไปอยากเก็บอยากเอาไปด้วยโถ
กูอิ่มละ เดี๋ยวกูเอาขยะไปทิ้งใต้ตึกมา
พูดแค่นี้ทำเป็นน้อยใจทำเป็นงอนโถอีอ้วน เป็นอะไรของมันวะ กูพูดแค่นิดเดียวเองทำเป็นงอนโถ
มันไปไหน
ไม่รู้ โอ้ยปิดใส่กูอีก
เดี๋ยวกระจกแตก
พูดทำอะไร
ปา Tinder ไง
ตอนนี้สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ที่วัดล่าสุดน่าจะประมาณ165
ตอนเด็กๆไม่กินนมโรงเรียนหรือไงฮะโตมาเตี้ยหุ้มข้อขนาดนั้นจะไปมั่นอะไรไปปัด Tinder เกย์ที่ไหนเขาจะมาชอบเตี้ยหุ้มข้อกันแบบนี้ไปกินนมไหม มึงก็เหมือนกันทำอะไรยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มีแฟนแล้วเหรอมีคนเอามึงด้วยเหรอเนี่ย น้ำหน้าอย่างนี้หุ่นแบบนี้โถเอ้ยก็มีคนเลี้ยงอะมั้ง โตขนาดนี้ใครเขาจะไปชอบเขาเลี้ยงมึงไม่ได้แหละ อ้วนอีอ้วนซีพีขนาดนี้
จ้า พูดว่าบางทีอ่ะ มันก็พูดเล่นกันได้นะ แต่เราว่าบางทีมันก็แรงไปอ่ะ งั้นเราว่าขอกลับก่อนละกัน
รอด้วยดิภูวินกลับด้วย
งานยังไม่เสร็จเลยจะกลับแล้วนี่พูดหยอกค่ะทำเป็นใจน้อยใจเล็กใจมา
จากูว่าที่ภูวินพูดไปเมื่อกี้ก็ถูกนะ ยิ่งสนิทกันกูว่าเราต้องยิ่งเกรงใจกันว่ะมึงก็ลองเอาคำพูดของเพื่อนกลับไปคิดดูบ้างนะ
พวกนี้เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ งานก็ไม่ช่วยห้องก็ไม่เก็บมาแล้วก็ไป I don't care ต้องเป็นคนที่ดีขึ้นให้ได้เย้ หรือกูพูดแรงไปวะ สงสัยพูดแรงไป ขอโทษเพื่อนดีกว่า